มาลำถวายเสียงนะคะ ที่วัดป่าวังน้ำเย็น ลำถวายเสียงค่ะ
ลูกหลานคณะหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย แล้วก็วงดนตรีอรดีแบนด์ของแอนอรดี มื้อนี้ถือโอกาสเป็นมหากุศล มหาบุญได้ขอเข้ากราบสักการะบูชาหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันต์ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่บอยศิริชัยได้เคารพสักการะบูชากราบไหว้อยู่เป็นประจำ ตั้งแต่บ่ทันได้เป็นวงหมอลำใจเกินร้อย จนฮอดมื้อที่สิตัดสินใจทำวง ก็มาขอปรึกษาขอเพิ่งบุญว่าบุญญาบารมีของหลวงพ่อเจ้าคุณ ก็บ่เคยพาลูกน้องมาจักเทื่อ ตั้งวงได้ 9 ปีแล้วว่าหลวงพ่อบ่ไปหาจักเทื่อ ก็เลยมื้อนี้ได้ไหว้ครูตั้งแต่ช่วงเช้า ก็เลยได้ตุ้มพี่ตุ้มน้องลูกๆหลานๆมา 20 ชีวิต เป็นตัวแทนของ 300 ชีวิตผู้เขากำลังซ้อมอยู่บ้าน มาขอเพิ่งบุญญาบารมีของหลวงพ่อเจ้าคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงแผ่เมตตาให้ลูกให้หลานทำมาค้าขึ้น ไปร้องไปรำไปแสดงหม่องใดให้คนนับหน้าถือตา ให้ได้ชื่อได้เสียงมาใส่บ้านใส่เมืองใส่จังหวัดมหาสารคาม ให้ได้เงินได้ทองมากินมาทาน มาทำบุญมาสร้างบ้านแปลงเมือง หรือได้มาเลี้ยงมาเกียลูกๆหลานๆ 300 กว่าชีวิต บ่ให้มีอุปสรรค ให้บารมีของหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันนี่นำกุมนำเดียมไปไสกะคนกะให้ฮู้ว่าเป็นหมอลำของวัดป่าวังน้ำเย็นเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทนาทาน อ้อจังได๋อ้อ หมอลำไว้ไว้นกเนาะ
ครับ
อมความฟ้ากลางความกลางไหลหมอก ความหมอกไหลมา สาธุเด้อ ผู้ข้าได้เรียนหนังสือบุนี้ ขอให้ไหลหลั่งมาดังคาถาพระอินทร์ยอดอ้อพระโพ จักได้เชิญทิฏฐิเข้ามาไว้เป็นกะ กะละกะเข้ามาไว้เป็นฝ่าย ขอให้ย้ายกันมาทุกที่ ขอให้ได้อ้อย 84,000 ขัน 3,000 ตาและ 9 ล้าน ผู้ข้าได้ต่อตาคาถานี้ว่า พุทธปัญญา ธรรมปัญญา สังฆปัญญา ขอให้นำกันมาดีอยู่ดีอย่างเหมือนช้างใหญ่ลงอาบน้ำสระแก้วมณีโชติ อมเสมือนจิตเนาะ เอาเด้อ ให้ดังคือคาถานี่ล่ะ <laughs> เอาละพร <coughs> อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอา ยาย เอาฟังเตยให้หมอลำหมู่ฟ้อนใส่หมอลำก่อนให้เบิ่งนะ สุดคืองามแท้ เอาธนาตีขึ้นก่อน หมู่เจ้าเตยเพิ่นฟ้อนเบิ่งแม่นะ ไปฟ้อนให้เบิ่งแม่หมอลำ
หมอลำเรื่องเนาะ